และนี่ก็คือแปดคลิปสั้นที่เคยทำลงใน short clip งาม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  งามงาม เออ น่ะนี่มัน แม่งเอ้ยใครมันทำอาหารจานนี้วะกูจ่ายเงินมากินนะเว้ยเฮ้ยไอ้บอยไปเรียกเชฟที่ทำอาหารจานนี้มาคุยกับกูเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ยเอาอะไรมาเสิร์ฟให้ลูกค้ากินวันเนี้ยวะ
มีปัญหาอะไรเหรอครับคุณลูกค้า
อาหารที่คุณทำนี่แม่งโคตรอร่อยเลยครับทำอาหารถูกปากผมมากผมยกนิ้วให้เลยครับ ฮิฮิเมื่อเพื่อนสนิทขอยืมตังค์คุณ
ไอ้แต้มมึงคือเพื่อนรักกูยามมึงเศร้ากูจะปลอบมึง ยามมึงทุกข์กูจะคอยอยู่เคียงข้างมึงยามที่มึงเจ็บปวดหัวใจกูก็จะปวดร้าวเช่นเดียวกับมึงยามที่เราสองแก่เฒ่าเราจะยังคงเป็นเพื่อนรักกัน
มึงต้องการอะไรไหนพูด
กูขอยืมตังค์หน่อยพันห้า
หน้ากูเหมือนคนมีตังค์ให้มึงยืมหรือไง ใช่กูมี
กูขอยืมตังค์หน่อยพันห้า
กูล้อเล่น มึงต่อยกูทำไม ถ้าช่วยกันทำสิ่งนี้ประเทศนี้จะดีขึ้น
สวัสดีค่ะ คุณแต้ม
ครับสวัสดีครับคุณสมีหอน
ในฐานะที่คุณแต้มเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคนติดตามมากมาย คุณแต้มมีอะไรอยากแนะนำให้คนไทยทำเพื่อให้ประเทศของเราน่าอยู่ขึ้นบ้างหรือเปล่าคะ
อ่าครับครับจริงๆก็มีนิดหน่อยอะครับ <laughs> เอ่อคือผมสามารถพูดได้เลยเหรอครับ
ค่ะ งั้นคุณแต้มมองกล้องแล้วพูดได้เลยนะคะ
เออ อ๋อโอเคครับครับ <coughs> ตอนพวกมึงขับรถกันแล้วอยากจะเปลี่ยนเลนก็ช่วยเปิดไฟเลี้ยวกันหน่อยดีว่าไอ้ชิบซื้อรถมาราคาเกือบล้านเขาไม่แถมไฟเลี้ยวมึงมาหรือไงไอ้แต่เลี้ยวซ้ายมึงก็ตบขึ้นอยากเลี้ยวขวามึงก็ตบลงมือมึงอาจจะเก็บไว้ใช้แค่ตอนเช็ดยังไงว่าไอ้ชิบแม่งกูไม่ใช่ Professor X นะไอ้เวรที่อ่านใจพวกมึงออกว่ามึงอยากจะเลี้ยวตอนไหนไอ้ แล้วเดี๋ยวพอกูเบรกไม่ทันแล้วก็ไปทิ่มตูดมึงกูก็ผิดอีกไอ้ถ้าเรื่องไฟเลี้ยวอ่ะช่วยกันทำหน่อยดีวะถ้าทำไม่ได้มึงก็จอดรถไว้ให้หมาแมวมันใช้หลบแดดยังมีประโยชน์สักกว่าเออก็ประมาณนี้ครับผม <laughs> ก็อาจจะพูดติดติดขัดขัดๆบ้างนะครับคือพอดีผมไม่ค่อยออกกล้องบ่อยก็เลยไม่ชินนะครับ <laughs> เขินจัง ชีวิตถึงฆาตเพราะเคยจับมือแฟนเก่า
ที่รัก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 
อืมฮะ
เขาขอถามอะไรหน่อยจี
ว่าไงจ๊ะ
<laughs> ที่รักเคยเดินจับมือแบบนี้กับแฟนเก่าหรือเปล่า
เออเออก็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 น่าจะเคยนะทำไมเหรอ
แล้วตอนที่จับมือกันนี่ที่รักใช้มือข้างไหนจับเหรอ
เออก็เออก็ก็ก็น่าจะเคยจับทั้งสองมือแหละมั้งแต่แต่ว่ามันก็เรื่องมันก็นานมาแล้วนะจริงๆนะเออ เออเออ
เขามีอีกหนึ่งคำถาม อีแล้วเธอกับแฟนเก่าเคยเป่ากันแล้วหรือยัง
แต่ที่รัก ฟังเขาอธิบายก่อนนะเรื่องทั้งหมดอะมันเป็นแค่อดีตนะอย่า
แสดงว่าเคยแล้วสินะ
ไม่ อืม ฮะเดี๋ยวนั่นจะทำอะไรเนี่ย และนี่ก็คืออวัยวะที่เท่ที่สุดบนหน้าของมึง
เฮ้ยไอ้แต้มกูถามอะไรหน่อยดิ
ว่า
มึงว่าอวัยวะส่วนไหนบนใบหน้ากูเท่ที่สุดวะ
ฮะ ฮะหา อืมไหนมึงเอาหน้ามึงมาดูหน่อยสิ
อืม
อืมอืมอืมกูว่านะตาของมึงอะเท่สัตว์เลยว่ะ
เฮ้ย สัตว์อำเล่นปะเนี่ยกูใส่แว่นอยู่มึงจะเห็นตากูได้ไงคือมึงจะบอกว่าลูกตากูเท่ทะลุแว่นเลยเงี้ยเหรอเชี่ยเอ้ยเขินว่ะ
เปล่า
อ้าว
นั่นก็เพราะ แว่นของมึงตอนนี้ มันกำลังสะท้อนเบ้าหน้ากูอยู่ยังไงเหรอวะ <laughs> โคตรเท่ และนี่ก็คืออวัยวะที่เท่ที่สุดบนหน้าของมึงสอง
เฮ้ยไอ้แต้มกูขอถามอะไรหน่อย
ฮะอะไร
มึงว่าอวัยวะบนใบหน้ากูอะไรที่ดูเท่ที่สุดวะ
ฮะ ฮะ ไหนมึงลองเอาหน้าของมึงมาดูหน่อยสิ
อืมอ่ะ
อืมอืม อืมเย็ดแค่กูว่าหน้าตาของมึงอะเท่สัตว์เลยว่ะ
อืมแต่กูใส่แว่นอยู่นะมึงเห็นตากูด้วยเหรอ
เออ
กลับบ้านก็เถอะไอ้หลานรักตามารับแล้ว เออ เออ
เมื่อสแกนจ่ายตังค์และพนักงานขอถ่ายสลีป
อเมริกาโน่เย็นหวานน้อยราคา เจ็ดสิบห้า บาทค่ะ
เอองั้นผมขอสแกนจ่ายนะครับอืม เรียบร้อยแล้วครับผม
ขออนุญาตถ่ายสลิปด้วยนะคะ
โอ้ได้เลยครับ นั่นมันสลีปที่แปลว่าหลับเฮ้ ไอ้มุกอะไรวะ โอ้ยกูและนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากทำตอนไปร้านอาหาร
ยำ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 
เออขอโทษนะคะคุณลูกค้า ขออนุญาตเก็บเงินนะคะทั้งหมดก็
ไม่อนุญาตครับ อ้อแล้วก็ช่วยเอาไก่มาให้ผมอีกน่องด้วยขอบคุณครับ ยำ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  ยำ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 
จบแล้ว